เออนี่มาจากไหน เอาใหม่เอาใหม่
ไปแล้ว
เอาเริ่มใหม่เริ่มใหม่เอาเริ่มใหม่
ต้อง ต้องยิงด้วยอ่ะคนที่
คนที่รับแล้วอ่ะ
รับเราต้องยิงด้วย
โทรหาใครดีกว่า
อ่าสมมติโทรหา
ทำอะไรเนี่ย
อ่ะโทรหาแบงค์ นี่เราโทรหาแบงค์
ไปโทรหาแบงค์
อ่ะโทร
ถึงแล้ว
ยิง
ไหนอ่ะ
อย่างเงี้ยชนะ แต่คนเนี้ยคนที่ถูกจับเนี้ยแพ้ เข้าใจไหมคนเนี้ยแพ้คนนี้ต้องไปดักดักสายก่อน ไม่ยากสังเกต
ดูดี
อ่ะเริ่มเอาของจริงเลยนะอ่ะไปใครอยู่ตรงกลาง
ผม
ไป
ชอบ
ดีดีๆนะ นับตัวเองเริ่มเลย ให้โทรหา
เอา แอลมอนโทรหารุด
จริงก็เป็นทีมนะฮะ เราต้องรีบตัดสาย
ตัดสายอย่างนี้เลย
ตัดสายเลยตัดสายโทรศัพท์ เออเอาไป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 
ไอคอนส่งก็ไม่ค่อยเนียนเลย แรงมากอ่ะ
เอาแล้วค่ะ
เอา นีน่า นีน่าไปหาน้ำใจ ไปแล้ว
เอาไปเอาส่งมาอีก เอาคนอื่นต่อไปเอามอนส่งหาอะไร
ไม่มอง
มองทำไมเนี่ย
รู้ได้ไงของนั้น รู้ได้ไง
ปืน
ยาก
เนียนนะเราอ่ะ
น้ำใจส่งหาโอลิเวอร์ ถ้าตีหินตัวเองโดนหลายรอบนะ
ยิง
กูว่าก็ไม่อาจจะยิงก่อนถึงก็ได้นะ
อ่ะ
แทนปะอุ้ยได้ปะ
มิวสิกส่งหาเจมส์
ไม่ไปแล้ว
ยิง
อ่ะ มีใครอยากเป็นอยากเป็นอย่างนี้ไหม
ไม่เป็นไม่เป็น
เอามามาจับ
ชัวร์เลย
จับลง
แล้วพี่ไปเหรอ
เมื่อยเลย
ไหนมันไม่เมื่อยเลยเริ่มที่อีกแล้วเริ่มที่เริ่มที่
เราจะได้จำน้องได้เราบอกไหม
เอาเจมไปหาแบงค์
เฮ้ยเอามาดักเพื่อ
เพลงเก่งอ่ะ
อ่า
สังเกตนะมันส่งมาตั้งนานแล้วพี่แบงค์รู้